เรื่องของการโกนหนวดกับคุณผู้ชายเนี่ยเป็นของคู่กันขาดกันไม่ได้ มีมาคู่โลกเลย ผมจะมาแนะนำของแบรนด์ enchen สินค้าจีนแบรนด์อินเตอร์ รุ่น เอ็ม เอส ศูนย์ศูนย์หก ดีไซน์สวยงาม รูปทรงเล็กกระทัดรัด สี Gun metal Durable Powerful Compact Foil Shaver enchen ก็เป็นแบรนด์ที่มาตรฐานแล้วก็ได้รับการรับรองในมาตรฐานสากลนะครับ จำหน่ายในยุโรปได้ แล้วก็มีสำนักงานในเยอรมัน ในส่วนของการผลิตและวิจัยพัฒนาก็จะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ตัวสินค้าเป็นเครื่องโกนหนวดโมเดล เอ็ม เอส ศูนย์ศูนย์หก เวลาในการชาร์จ สอง ชั่วโมง ใช้ USB ในการชาร์จก็คือ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เพราะฉะนั้นใช้อะแดปเตอร์ธรรมดาอะไรก็ได้ Main Feature ก็คือ Waterproof ทรี Flexible Blade ใบมีด สาม ใบมีดที่ Flexible ได้ Magnetic Cutter Head แล้วก็ Type C Charging เดี๋ยวเรา unbox มาดูกันก่อน กล่องแข็งสวยหรูเลย เปิดมาก็จะพบว่ามีคู่มือ enchen User Manual ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้เล็กๆชิ้นหนึ่ง มีสายชาร์จ USB Type A to Type C สายค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีแปรงปัดทำความสะอาด แล้วก็ตัวเครื่อง โอ้ สวยงามครับ ไม่ใหญ่เลย พอๆกับก้อนสบู่ เราเลื่อนออกมาอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเป็นสีตามที่เขาระบุไว้ที่หน้ากล่องก็คือ Gun metal สีเทา metallic ดูดีมีราคามากเลย วิธีการเปิดกดตรงนี้ครับ Press to activate เป็นปุ่ม power นั่นเอง พอเรากดลงไปเนี่ย โอ้ เครื่องทำงานเลยนะครับ เสียงประมาณนี้ เสียงไม่ดัง เสียงนุ่มนวลดี ปิดก่อนนะฮะ การเปิดฝา เปิดแบบนี้ได้เลยยกขึ้นมา เขาจะเป็นฝาแม่เหล็กเนี่ย จะมีแม่เหล็กติดอยู่ตรงนี้ ครอบลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย แนะนำว่าเปิดฝาขึ้นมาก่อน เราจะได้เปิดตัวนี้ได้สะดวก จุดเด่นเขาจะอยู่ตรงนี้ก็คือแผ่นที่จะมารองใบมีดเขาเป็นฟอยล์ที่บางมาก ตัวนี้ยิ่งบางเท่าไหร่ เวลาเราโกนแล้วหนวดมันก็จะเหลือตอน้อยที่สุด ตัวนี้บางถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มม บางมากครับ รุ่นก่อนหน้านี้ยัง ศูนย์จุดศูนย์หก นะ ตัวนี้บางมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเทคโนโลยีวัสดุสมัยนี้เขาสามารถทำโลหะให้บางได้ขนาดนี้แล้ว สมัยก่อนทำไม่ได้นอกจากทองหรือว่าไทเทเนียม เดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้ละ มอเตอร์เสียงเบามาก เป็นมอเตอร์ที่ทำงานได้ถึง หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที ใบมีดเนี่ยเป็นแบบลอยตัว สาม มิติเลยทำงานได้ทุกทิศทางทุกด้านเลย ก็จะมีสามใบมีดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปรับตามความโค้งของใบหน้าได้ด้วย คือตรงนี้เวลาสังเกตดูนะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยเขาจะยุบปรับลงได้นิดๆ คือเฟล็กลงไปได้นิดๆเนี่ยปรับตามลักษณะของใบหน้าของความโค้งที่เราเลื่อนตัวนี้ผ่านไปนะ ตัวเครื่องก็มีขนาดกระทัดรัดมากเลยนะ เมื่อเราเก็บไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ ด้านยาวสุดของตัวเครื่องประมาณ แปด เซน แปดสิบ มม ทางด้านกว้างเนี่ยประมาณ หกสิบเอ็ด มม นะ ความหนาประมาณ สามสิบห้า มม สะดวกในการพกพาเดินทางมาก ทีนี้ลองดูการชาร์จเขานิดหนึ่งครับเขาชาร์จด้วย USB Type-C ตัวนี้นอกจากจะเป็นฝาปิดพอร์ต USB Type-C แล้ว เวลาปิดไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นยางกันลื่นด้วยนะ เวลาเราวางกับพื้นเช่นกระเบื้อง หรือขอบอ่างน้ำที่มันลื่นๆเนี่ย ตรงนี้จะช่วยให้เกิด friction เกิดการฝืดได้นิดหนึ่ง จะได้ไม่ลื่นไม่ล้มง่ายๆ ถ้าชาร์จ หนึ่ง แอมป์เนี่ยเราก็ใช้พวก power bank อะไรพวกนี้ใช้ได้เลย ใช้สาย USB Type-C to Type-C ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูด้วยนะเผื่อบางทีเราขี้เกียจพกสายไปหลายเส้น อันนี้เป็น Type-C to Type-C แล้วเสียบไปแล้วจะขึ้นไฟแดงช่องเล็กๆข้างๆ พอร์ตชาร์จเนี่ยนะจะมีไฟแดงแจ้งสถานะการชาร์จขึ้นมา กระแสชาร์จทำได้ที่ประมาณใกล้ๆ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ถือว่าทำได้สูงทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่ built-in ภายในแบบนี้ ตามสเปคเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้ระบุความจุแบตเตอรี่มาให้นะ แต่ว่าดูจากกระแสชาร์จประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ charging time ประมาณ สอง ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะมีความจุประมาณพันปลายๆพันกว่าๆมิลลิแอมป์ทีนี้ลองเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูตรงหัวเนี่ยถ้าเราถอดออกมาแบบนี้เขาจะตัดการทำงานนะครับ ถอดออกมาเพื่อจะทำความสะอาดเพื่อจะล้างอะไรก็ตามแต่ ชุดนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะต้องออกแรงต้องดึงต้องอะไรยากๆนะ มีแม่เหล็ก ตรงนี้ก็มีแม่เหล็กให้ดูดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแกนที่ก็จะมาเข้ากับชุดนี้ ต่อไปเขาคงต้องมีหัวมาขาย ถอดมาทำความสะอาดก็ถอดตามนี้ เนื่องจากคู่มือเขาตัวเล็กมาก ผมถ่ายจากคู่มือมาอีกทีหนึ่ง cleaning and maintenance วิธีการทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็คือเปิดขึ้นมาแล้วก็ยกหัวแล้วเครื่องเขาจะตัดไปเองดับไปเองนะครับ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็ใช้แปรงก่อน use the cleaning brush to sweep เบาๆตรงนี้ ยกขึ้นมาแล้วก็ปัดปัดเบาๆตามนี้นะครับเสร็จแล้วเขาก็แนะนำให้แยก blade mesh เนี่ย ออกแล้วก็ไป ล้างน้ำ rinse water ล้างน้ำก๊อกล้างอะไรก็ได้น้ำให้มันไหลผ่านลงไปเลยนะครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแห้งดีแล้วเราก็มาประกอบกลับคืนที่เดิมเขาก็พร้อมใช้งานต่อได้อีกนะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรง่ายๆ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย ลองดูน้ำหนักเขาหน่อยนะว่าหนักประมาณเท่าไหร่ เวลาเราเดินทาง น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า กรัม นิดเดียวเอง เบามาก สักปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาตัวหนึ่งเป็นไฟฟ้าเหมือนกันของอีกแบรนด์หนึ่งแต่ว่ามันโกนแล้วมันเหลือต่อค่อนข้างเยอะ แล้วก็เก็บงานค่อนข้างยากเลย เพราะว่าหัวเนี่ยเขาจะไม่ไม่ flexible ลงไปแบบนี้ได้ แต่อันนี้เท่าที่ลองดูก็แจ๋วเลย เดี๋ยวมีคลิปตอนที่ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบการใช้งานจริงๆให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ที่มีอยู่เดิมๆ เปิดขึ้นมาง่ายๆครับ กด ติ๊กเดียวขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ปิดง่ายๆแค่นี้เอง โอเคเลย แจ๋วมาก บอกได้เลยว่าสัมผัสการใช้งานเนี่ยดีมาก ได้มาลองใช้ดูเนี่ยถือว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยสำหรับราคานี้ ดีกว่าแบรนด์ใหญ่ๆ หลายๆแบรนด์เลย หลังจากที่ได้ดูคุณภาพของงานผลิตของวัสดุที่ใช้ แล้วก็ได้ทดลองใช้ดูแล้ว enchen MS ศูนย์ศูนย์หก เนี่ยผมสรุปให้ง่ายๆสั้นๆว่าตั้งแต่วัยรุ่นจนแก่แล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเนี่ยผมใช้เครื่องโกนหนวดมาเยอะมาก ทั้งของแบรนด์ฝรั่ง แบรนด์ญี่ปุ่น แพงๆครับหลายพันก็มีเมื่อก่อนนี้ทำงานทางด้านที่ต้องติดต่อกับผู้คนเยอะๆนะ ภาพลักษณ์ต้องดูดีหน่อย ตัวนี้ดีสุดคุณภาพ การโกนความเกลี้ยงอะไรเนี่ยดีที่สุดมันเป็นไปด้วยเทคโนโลยีวัสดุด้วย ตัวนี้เขาเอาวัสดุที่ดีที่เหมาะสมมาใช้ทำงานร่วมกันได้ดีมาก แบตเตอรี่ที่มีความจุพอตัว มอเตอร์ที่มีความเงียบ เทคโนโลยีการใช้กลไกการสั่นเนี่ยแน่นอนทั้งทำให้เกิดเสียงนะแต่ตัวนี้เขาทำเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีมากเลย เสียงไม่ดังมาก ในเรื่องของการโกนก็ได้คุณภาพที่ดีที่สุดละออกมาได้เกลี้ยงมาก รูปทรงรูปลักษณ์ดูดีทำดีไซน์ดูแบบดูอินเตอร์มากเลย ดูหรูหรา ไม่มีคอมเมนต์อะไรมากมายเกี่ยวกับตัวนี้เลย จะมีนิดเดียวก็คือราคาประมาณนี้ผมว่าน่าจะมีพวกซองผ้าสักหลาดหรือกล่องหรือเคสใส่อะไรก็ตามแต่มาให้สักนิดหนึ่งจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกเยอะเลย ตัวเครื่องอะไรนี้ก็ทำได้เรียบหรูดูดีมาก ดูมีสไตล์มาก ตัวยี่ห้อก็ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้แบบเน้นโปรโมทยี่ห้ออะไรนะครับ ไม่สังเกตไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าเขียนว่าตรงนี้ enchen แล้วก็มีรายละเอียดอยู่ด้านหลังนี้เล็กน้อย หลังจากโกนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องล้างน้ำนะครับ จะมีเศษหนวดติดอยู่ในนี้แล้วก็ใช้แปรงปัดทำความสะอาดออก ทางด้านนี้ก็เคาะๆลงกับพื้นก็จะ ร่วงลงมาแบบนี้แล้วก็อยู่ที่ตามพื้นเนี่ยก็ใช้เคาะๆเอาก็ได้นะครับ แล้วก็แปรงปัดเบาๆ ตัวนี้อย่ารุนแรงมากเพราะว่าเขาเป็น foil ที่บางมาก และด้วยความบางของ foil เนี่ยเป็นประโยชน์ที่ทำให้โกนแล้วมันจะเหลือตอน้อยที่สุดใกล้เคียงกับการใช้ใบมีดโกนเลยฮะแต่ว่าถ้าเยอะๆแล้วก็ล้างน้ำสักทีหนึ่งก็ได้แล้วถ้าอยู่บ้านนะครับมีเวลาพอ วางไว้ให้แห้งหรือใช้พวกไดร์เป่าผมที่ไม่ต้องใช้ความร้อนนะฮะให้มันแห้งแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม จะใช้ได้นานๆครับแบตเตอรี่ก็หมั่นชาร์จเอาไว้เรื่อยๆแล้วกัน เพราะตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ built-in ภายในซึ่งสะดวกมากอยู่แล้ว ในขณะที่ชาร์จอยู่เปิดใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ลองสาย Type C to Type C เลย ถ้าเผื่อเราจำเป็นหรือว่าใช้ไปครึ่งทางแล้วมันเกิดหมดกลางทางขึ้นมาแบบนี้เราเสียบ power bank ใช้ต่อได้ไหม เปิดได้นะครับ เปิดติดชาร์จอยู่แล้วก็เปิดใช้ได้ กรณีฉุกเฉินครับ ไม่งั้นบางท่านกลัวว่าเกิดแบตหมดกลางทางแล้วไปต่อไม่ได้ ยังไม่เสร็จทำยังไง แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ ควรจะชาร์จไว้ให้เต็มเสมอ เพราะแบตเตอรี่พวกนี้ชาร์จเติมไว้เรื่อยๆ ไม่เสียหายอะไรครับ ไม่ต้องรอให้หมดแล้วค่อยชาร์จ ราคาใน store เขาเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะนะ แต่ว่าก็ลองดูจะมีโค้ดมีส่วนลดมีอะไรอยู่ตลอดเวลา งานคุณภาพขนาดนี้เนี่ยไม่ถือว่าแพงเลยนะ เพราะว่างานเขาเนียบงานเขาปราณีตดีมาก แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีทางด้านวัสดุเขาเนี่ยเขาเหนือกว่าของหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นอินเตอร์ด้วยกัน ซึ่งแบรนด์อินเตอร์เหล่านั้นก็ราคาค่อนข้างจะหลักพันหรือบางที สองพัน กว่าบาท อย่างสเปคได้ไม่เท่าตัวนี้เลย ก็ขอบคุณ enchen ส่ง เอ็ม เอส ศูนย์ ศูนย์ หก มาให้รีวิวให้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ